สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องกลุ่มสารเคมีทางการเกษตรวันนี้เดินทางมาถึงกลุ่มที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วเนาะนะครับ มาดูกันว่ากลุ่มที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะมีสารตัวไหนบ้างแต่ส่วนใหญ่นะครับเป็นสารเขาเรียกว่าสาร ชีวพันธุ์ก็ว่าได้นะครับมันจะเป็นพวกไวรัสซะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวไปดูสารกลุ่มที่สิบเอ็ดเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อช่วยเหลือภิกษุอาพาธนะครับ แล้วก็บริจาคโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก บริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ และเด็กอนาถานะครับที่ถูกทอดทิ้ง อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับช่วยต่อชีวิตและลมหายใจกับ พี่น้องชาวไทยเราด้วยนะครับท่านใดที่จะบริจาคก็สามารถบริจาคบัญชีโดยตรงใต้คลิปที่ผมแนบไว้นะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการเกษตรนะครับเรื่องการจัดแบ่งกลุ่มสารฆ่าแมลงและไรตามกลไกการออกฤทธิ์ ข้อมูลจาก ไอ อาร์ ไอ ซี พฤษภาคม สองห้าหกสาม และ บี เอ เอส เอฟ นะครับกลุ่มที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับเป็นกลุ่มบาคิโลไวรัสนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้ไวรัสในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับซึ่งพวกบาคิโลไวรัสเนี่ยมีความจำเพาะในการเกิดโรคต่อแมลงศัตรูพืชนะครับกลุ่มที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับพวกกลุ่มบาคิโลไวรัสเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรสารฆ่าแมลงกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้แก่พวก จี วี เอส นะครับเช่น จี วี เอส เนี่ยย่อมาจาก Granulovirus นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สามตัวนะครับแต่บ้านเราก็เห็นใช้อยู่ตัวเดียวนะครับสามตัวนี้ก็จะประกอบด้วยหนึ่ง Cydia Pomonella จี วี นะครับ สอง Tomato Tibia นะครับ สามตัวนี้ตัวนี้คุ้นชื่อคุ้นชื่อบ้านเราคุ้นชื่อไวรัส เอ็น พี วี หรือ Nuclear Polyhedrosis Nuclear Polyhedrovirus นะครับ ซึ่งพวก เอ็น พี วี เนี่ยแบ่งแยกย่อยเป็นเป็นเป็นสองชนิดนะครับก็คือ Anticasia หรือ เอ็ม เอ็น พี วี นะครับสอง Helicoverpa หรือ เอ็น พี วี นะครับอ่านตัวเต็มก็ตามนี้เลยนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยจะ เป็นน่าจะเป็นตัวผสมบ้างแล้วก็รวมบ้างนะครับพวก เอ็น พี วี ที่เขาเรียกรวมกันนะครับ มาดูกลไกการออกฤทธิ์ของกลุ่มบาคิโลไวรัสนะครับที่มีความจำเพาะเจาะจงในการก่อโรคของแมลงนะครับ กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยจะมีดังต่อไปนี้ กลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่สามสิบเอ็ดก็คือพวกบาคิโลไวรัสสารกลุ่มนี้เป็นไวรัสที่ออกฤทธิ์ต่อลำไส้ของแมลงนะครับ จริงๆสารกลุ่มนี้นะครับมันเป็นไวรัสก็จริงมันออกฤทธิ์ต่อลำไส้ก็จริงแต่เวลามันออกเนี่ย แมลงต่างชนิดกันมันจะเขาเรียกว่าอะไรแมลงต่างชนิดกันก็จะออกฤทธิ์ต่างกันนะครับ มันก็เหมือนคนไทยคนฝรั่งคนพม่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแมลงแมลงคนต่างพื้นที่อันนี้ก็เป็นแมลงหนอนต่างชนิดกันนะครับและพวกไวรัสเนี่ยก็จะเพาะเจาะจงต่อกลุ่มนั้นๆด้วยนะครับโดยพวกนี้เนี่ย เนื่องจากพวกบาคิโลไวรัสเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร พี ไอ เอฟ มันเป็นโปรตีน complex ชนิดหนึ่งในการจับ เขาเรียกว่า พี ไอ เอฟ target ที่อยู่ในตัวแมลงซึ่งอยู่บริเวณลำไส้ส่วนกลางของแมลงเนี่ย ซึ่งบริเวณจับตรงนี้แหละครับมันแตกต่างกันเวลาไวรัสมันไปจับเนี่ยมันก็จะจับจุดแตกต่างกัน ทำให้กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยจะเป็นเฉพาะเจาะจงของแมลงชนิดนั้นๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นกลไกการออกฤทธิ์ของแมลงจะเป็น บริเวณลำไส้ของแมลงนะครับย้ำอีกนิดนึงครับสารกลุ่มที่สามสิบเอ็ดเนี่ยพวกบาคิโลไวรัสเนี่ย ก็เป็นสารกลุ่มพวกแกรนูโลไวรัสหรือ จี วี เอส เนี่ย มันก็จะมีไซเดียหรือ จี วี นะครับสอง โจมาโตทิเบียเนี่ยนะครับสามที่ใช้ในบ้านเราเยอะก็คือพวกนิวเคลียร์โพลีไฮโดรไวรัสนะครับหรือ NPV เนี่ยคุ้นกันมากจะมีสองตัวแอนติคาเซียแล้วก็เฮลิโคเวอร์ปานะครับสองตัวนี้ บ้านเราเนี่ยน่าจะใช้พวกเฮลิโคเวอร์ปาเนี่ยแหละ NPV พวกนี้นะครับที่ที่เราใช้กันเยอะนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ที่มีขายอยู่ในบ้านเรานะครับใช้กำจัดพวกหนอนกระทู้ผักพวกนี้นะครับ เวลามันออกเนี่ยฤทธิ์เนี่ยมันจะออกฤทธิ์ต่อลำไส้ของพวกหนอนเวลาพวกหนอนตายเนื่องจากพวกไวรัส NPV เนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว V กับหัวเห็นไหมครับตัว V ภาษาอังกฤษมันจะเป็นเหมือนอ่า สามสามเหลี่ยมตัว V ครับอ่าเป็นภาษาอังกฤษตัว V นะครับแต่ว่าถ้าหนอนพวกนี้ตายเนื่องจากไวรัส NPV เนี่ยมันจะเป็นตัว V กลับหัวมันจะห้อยลงมานะครับอันนี้เป็นลักษณะตายของพวกไวรัส NPV ที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้ แต่พวกไวรัสเนี่ยก็อย่างว่านะครับมันมัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันมันทนต่อสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนแดดเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้มันจะตายนะครับเพราะฉะนั้นการพ่นเนี่ยส่วนใหญ่หนอนพวกนี้มันจะออกหากินตอนกลางคืนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกพ่นพวก NPV เนี่ยจำเป็นก็ต้องพ่นให้มันถูกตัวหนอน นะครับในช่วงตอนกลางคืนมันออกหากินเนี่ยถึงจะได้ผลแต่ถ้าเป็นประเภทว่า พ่นช่วงรอหนอนออกหากินเนี่ยบางทีก็ได้ผลบ้างแต่ไม่ดีเท่าตอนพ่นตอนที่หนอนมันออกหากินนะครับอันนี้ ถ้าพ่นช่วงแดดๆเนี่ยพวกไวรัสพวกนี้จะทนแดดไม่ค่อยได้นะครับอันนี้เป็นเป็นความรู้เกี่ยวกับไวรัส NPV นะครับครับก็ขอย้ำเตือนพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับเดินทางมาถึงกลุ่มที่สามสิบเอ็ดแล้วอีกประมาณกลุ่มสองกลุ่มก็จะหมดแล้วนะครับคลิปสองคลิปก็จะหมดแล้วนะคลิปที่สามก็จะเป็นการรวมกลุ่มสารฆ่าป้องกันกำจัดแมลงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กลุ่มที่สามสิบเอ็ดนี้ไม่ว่าจะเป็น ไวรัสพวกนี้ก็ตามนะครับซึ่งมันก็จัดอยู่ในกลุ่มสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชเหมือนกันเพราะฉะนั้น ความร้ายแรงเองเนี่ยถ้ามันเข้าสู่มนุษย์เนี่ยบางที ก็งานวิจัยเนี่ยมันมันยังไม่ชัดเจนหรอกนะครับว่ามีมันมีผลกระทบต่อมนุษย์ยังไงนะครับ ผมก็เชื่อว่าไวรัส หลายชนิดนะครับบางทีมันก็มีการกลายพันธุ์ในธรรมชาติเหมือนกันนะครับจะไปในทางดีหรือทางร้ายก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นการใช้สารพวกนี้เนี่ย ก็ต้องมีความระมัดระวังเหมือนการใช้สารเคมีเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันก็มีผลต่อแมลงแต่มนุษย์เองเนี่ย งานวิจัยก็ยังไม่แน่ชัดว่ามีผลกระทบมากน้อยเท่าไหร่นะครับยังไงเราก็ป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเขาจัดอยู่ในกลุ่มสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชแล้วเนี่ย บางทีเราก็ต้องระมัดระวังไว้เหมือนกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารเคมีทางการเกษตรกลุ่มที่สามสิบเอ็ดนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นไวรัสนะครับบ้านเราก็ใช้พวก เอ็น พี วี ไวรัสนะครับ เช่นพวกฉีดฉีดพวกหนอนพวกอะไรพวกนี้เวลามันตายเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตัว วี กลับหัวนะครับถ้าพวกหนอนตายเนี่ย แต่ข้อ ข้อเด่นก็คือมันเป็นสารที่เป็นอันตรายน้อยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันน้อยจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่างานวิจัยมันก็ก็ไม่เยอะนะครับ ก็น่าจะน้อยกว่าพวกสารเคมีต่างๆอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ การฉีดพ่นช่วงแดดจัดๆเนี่ยพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมันมันสู้แดดไม่ได้ ถ้าถูกตัวหนอนอาจจะดีช่วงออกหนอนหากินเนี่ยพ่นก็น่าจะได้นะครับก็โอเคกว่าเราที่จะพ่น อยู่บริเวณแสงแดดนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยการทำงานเพื่อเงินนั้นต้องรอจนกว่าจะได้เงินเสียก่อนจึงจะรู้สึกพอใจ ถ้าทำงานเพื่องานพอลงมือทำก็รู้สึกพอใจแล้วและเป็นสุขทันที ส่วนเงินนั้นก็ไปภายในเสีย ท่านพุทธาธิกุส่วนโมกขพลารามสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ